นี่คือข่าวที่สะเทือนใจ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐโจ ไบเดนวัย 82 ปีกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งต่อมลูกหมากอย่างเต็มกำลังแต่เรื่องนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่การรักษาทางการแพทย์เท่านั้น มันเปิดประเด็นใหญ่เรื่องสุขภาพของผู้นำโลกและการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง อย่าหยุดอ่านที่นี่เพราะมีอีกหลายอย่างที่คุณคงยังไม่รู้ เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2568 โฆษกของนายไบเดนได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าอดีตผู้นำคนนี้ได้เริ่มรับการฉายรังสีและฮอร์โมนบำบัดเพื่อรักษามะเร็งต่อมลูกหมากแล้วนี่เกิดขึ้นหลังจากที่เขาได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน ซึ่งในขณะนั้นหลายคนกำลังจับตามองสุขภาพของเขาอยู่แล้ว โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่โลกกำลังเฝ้าสุขภาพของนักการเมืองระดับโลกอย่างใกล้ชิด ลองนึกภาพดูสิครับในเดือนพฤษภาคมสำนักงานของอดีตประธานาธิบดีได้แถลงข่าวว่านายไบเดนเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากชนิดรุนแรงที่แพร่กระจายไปยังกระดูกด้วยสาเหตุมาจากเขามีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะและหมอพบก้อนเนื้อที่ต่อมลูกหมากระหว่างการตรวจนายไบเดนเองก็ได้แชร์เรื่องราวนี้บนโซเชียลมีเดียด้วยข้อความที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งเขาบอกว่ามะเร็งสัมผัสเราทุกคนเหมือนกับพวกคุณหลายคนจิวกับผมได้เรียนรู้ว่าเราแข็งแกร่งที่สุดในสถานที่ที่พังทลายขอบคุณที่ดึงพวกเราขึ้นมาด้วยความรักและการสนับสนุนมันเป็นคำกล่าววที่แสดงให้เห็นถึงความไม่ย่อท้อและช่วยให้แบ่งปันเรื่องสุขภาพแบบเปิดเผยมากขึ้นซึ่งสำหรับผู้ที่กำลังเผชิญกับโรคมะเร็งคล้ายๆกันมันอาจเป็นแรงบันดาลใจได้มากเลยครับ แต่ที่นี่คือจุดที่มันซับซ้อนขึ้นสุขภาพของนายไบเดนไม่ได้เป็นแค่เรื่องส่วนตัว มันกลับมาเป็นข่าวใหญ่หลังจากหนังสือเล่มใหม่ที่เขาเขียนเองเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับสุขภาพที่ทรุดโทรมของเขาในช่วงรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปีที่แล้วเพื่อแข่งกับโดนัลด์ ทรัมป์นายไบเดนประกาศถอนตัวจากการเลือกตั้งในเดือนกรกฎาคม 2567 หลังจากดีเบตที่เขาแสดงให้เห็นถึงความไม่พร้อมอย่างชัดเจนและสนับสนุนนางคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีในตอนนั้นให้ลงชิงตำแหน่งแทนแม้ว่าท้ายที่สุดเธอจะแพ้ให้นายทรัมป์ก็ตามบางคนอาจสงสัยว่าสุขภาพนี้ส่งผลต่อการตัดสินใจทางการเมืองมากน้อยแค่ไหนนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป แต่จริงๆแล้วมันสะท้อนถึงความสำคัญของความโปร่งใสในสุขภาพของผู้นำประเทศ ตอนนี้มาพูดถึงมะเร็งต่อมลูกหมากกันแบบเข้าใจง่ายสำหรับคนที่ยังใหม่ กับเรื่องนี้ครับมันเป็นโรคมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในหมู่ผู้ชายโดยเฉพาะผู้สูงอายุจากข้อมูลของสมาคมโรคมะเร็งแห่งสหรัฐอเมริกาผู้ชายที่มีอายุเกิน 80 ปีประมาณ 80% มีเซลล์มะเร็งอยู่ในต่อมลูกหมากแต่มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไปเพราะหากตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆก็มีโอกาสรักษาให้หายได้สูงมากอย่างไรก็ตามมันเป็นสาเหตุการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งอันดับ 2 ในผู้ชายซึ่งหมายความว่าเราต้องใส่ใจกับการตรวจสุขภาพประจำปีเช่นการตรวจ PSA Protein Specific Antigen ในเลือดเพื่อค้นหาปัญหาตั้งแต่ยังไม่ร้ายแรงตัวอย่างเช่นผู้ชายหลายคนในครอบครัวที่มีประวัติโรคมะเร็งชนิดนี้ควรปรึกษาแพทย์เพื่อวางแผนการตรวจอย่างสม่ำเสมอเพื่อลดความเสี่ยง สำหรับการรักษานายไบเดนเลือกใช้วิธีการฉายรังสี ซึ่งเป็นการใช้รังสีเพื่อทำลายเซลล์มะเร็งในพื้นที่เฉพาะเจาะจง และฮอร์โมนบำบัดที่ช่วยลดระดับฮอร์โมนที่อาจกระตุ้นมะเร็งเติบโตเช่นเทสโทสเตอโรนวิธีนี้สามารถทำให้ก้อนเนื้อหดตัวและชะลอการแพร่กระจายได้แต่ไม่ใช่การรักษาให้หายขาดเสมอไปซึ่งก็คล้ายกับการรักษาอื่นๆ ที่เน้นการควบคุมโรคมากกว่าการกำจัดทีเดียวจบดังนั้น ผู้ป่วยมักต้องติดตามผลอย่างต่อเนื่อง และอาจผสมผสานกับการรักษาอื่น เช่นการผ่าตัด หรือเคมีบำบัดขึ้นกับความรุนแรงของโรค แต่เอาเธอมาถึงจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่างกันเถอะ บางคนอาจมองว่าผู้นำอย่างนายไบเดนที่เปิดเผยสุขภาพแบบนี้ช่วยสร้างความตระหนักรู้ให้สังคมมากขึ้น แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อสร้างความเห็นอกเห็นใจหรือแม้กระทั่งซ่อนความจริงบางอย่างไว้ และนี่คือส่วนที่ดึงดูดความสนใจ คุณคิดว่าแค่ไหนที่สุขภาพของนักการเมือง ควรถูกเปิดเผยอย่างโปร่งใส มันควรเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเลือกตั้งหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่ควรผสมกับการเมือง แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ต่อสิครับผมอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย และถ้ามีมุมมองที่แตกต่างออกไปลองนำมาอภิปรายกันดู สำหรับข่าวต่างประเทศเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ https://www.thairath.co.th/news/foreign ที่มา CNA https://www.channelnews.com/wo/joe-biden-former-us-president-cancer-radiation-therapy-5396231